ตัวฝาแฝดที่พลัดพรากหน้าเหมือนกันเป๊ะทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน บอกว่าเป็นฝาแฝดหรือเป็นพี่น้องกันจริงๆ ก็เชื่อนะเนี่ย เมื่อนักร้องสาวเสียงดี ส้มมารี เออเจนี เลอเล ได้ออกมาเจอกับแจง ปุณณาสาภรรยาสาวแจ๊สชวนชื่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้ถูกทักมาตลอดเพราะหน้าเหมือนกันมาก ซึ่งสาวส้มก็เคยตอบกลับไปขำๆว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน เป็นแค่คนที่หน้าตาคล้ายๆกันเฉยๆ ล่าสุดสาวส้มได้มาเจอกับสาวแจมพร้อมแชร์ภาพร่วมกันอีกครั้ง พร้อมแคปชั่นระบุว่า เจอพี่สาวฝาแฝดอีกแล้วฮะ งงไปดี ขณะที่สาวแจงก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเช่นกันว่า โอ๊ย ลูกแม่เราพลัดพรากจากกันหลายปี แต่ต้องบอกเลยว่าคู่นี้นอกจากจะเหมือนกันแล้วยังสวยกันทั้งคู่กินกันไม่ลงจริงๆ